สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนวันนี้แหละพากินพาพี่น้องมากินทะเลซีฟู้ดนะจ้าพี่น้องจ้าก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดตำใหม่ๆนะพี่น้องจ้าผักเครื่องเคียงก็จะมีใบสลัดนะพี่น้องแล้วก็แกมกระเทียมโทนนะพี่น้องจ้าทะเลซีฟู้ดของเราก็จะมีปูไข่ดองนะคะแล้วก็จะมีปูม้า กุ้งซุกแล้วก็ อ่าปลาหมึกสามสหายนะคะมีทั้งหมึกกระดองจิ๋วแล้วก็อ่าหมึกกล้วยแล้วก็หนวดหมึกกรอบนะพี่น้องนะมาจ้ะมามาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้นี่อีหลากินตอนประมาณ สาม สามทุ่มนะ สามสี่ทุ่มนี่แหละพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้ะ อืม โอ้เผ็ดตัวนี้น้ำจิ้มไหม หวาน ฉ่ำ อืม กุ้งสุกจ้ะมื้อนี้ อืม กระเทียมโทน มีทั้งปลูกเล็กปลูกใหญ่นะคะ อือหือ เสียงมันกรอบอยู่พี่น้องแต่มันก็มีความหยาบอยู่ด้วยจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจัดจ้านมาก ข้นๆ ปูม้าค่ะ อืม เนื้อฉ่ำมาก จะสามสิบสี่ปีแล้ว จะสามสิบสี่ปีแล้วพี่น้องท่านยังมีลูกมีเต้าอยู่โอ้ย มือจับของไหล อืม ข้านั่งเฝ้า ได้ยากอยู่พี่น้อง อืม ระหว่างปูไข่ดอง กับปูม้าเนี่ยล่ะมากินปูม้าได้พี่น้อง เนื้อมันหวานกว่ากัน หนวดหมึกจ้ะ อืม อืม ท้องห้อง อืม วีอายแต่พี่น้อง น่ะนั่งอยู่ค่ะฮิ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 ห้องอยากกินน้ำ อืม ฉ่ำมาก อืม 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 เมื่อกี้ลองจิวจ้ะ อืม ไข่มัน อืม มีอ่ะหลายคนถามมาว่าเฮ็ดคลิปกินโชว์เนี่ย อ้วนขึ้นบ่น้ำหนักขึ้นบ่ ตอนช่วงแรกๆเนี่ย มีน้ำหนักขึ้นบ้างจ้ะแต่พอได้รู้จัก กาแฟตัวนี้นะคะ รู้จักอ่าเริ่มแรกเนี่ยแบรนด์เพิ่นน่ะมาจ้างรีวิวก่อนจ้ะแล้วก็ ลองกินเบิ่งเออพอได้กินเบิ่งน่ะพี่น้องจ้ะจากนั้นนะน้ำหนักลงพอน้ำหนักลงปุ๊บเนี่ยจากนั้นน้ำหนักอีหล่าก็บ่ขึ้นอีกเลยพี่น้องมีแต่โตน้อยขึ้นนะมีแต่โตน้อยลงนะพี่น้องจ๋าพวกเพราะกาแฟตัวเนี่ยมันมันน่ะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะพี่น้องจ๋ามันเร่งระบบการเผาผลาญนะคะ ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวพวกแป้งพวกไขมันคอเลสเตอรอลนะพี่น้องจ๋าพวกน้ำตาลอย่างเงี้ยมันซอยได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันนะคะเป็นเบาหวานนะคะสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อหนึ่งกล่องนะคะจะมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะใครที่ยังไม่เคยดื่มกาแฟอยากลองดื่มดูนะคะพี่น้องจ๋าเอาทดลองไปก่อนนะคะ หนึ่งถึงสอง กล่องเด้อพี่น้องหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทสองกล่องนะคะห้าร้อยบาทสามกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทแถมถุงผ้าให้นะคะโปรโมชั่นส่งฟรีเลยพี่น้องปลายทางก็ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่น้องแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าโอ้โห เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นลูกค้าประจำนะคะพี่น้องจ๋านี่จ้ะลูกค้าประจำส่วนใหญ่นะคะจะก็จะสั่งโปรนี้นะคะเป็นกาแฟกิฟต์เซ็ตกล่องเขียวนะคะพี่น้องซื้อสี่แถมสองนะคะห้าสิบห้าซองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะคะอยากจะฉีกชงดื่มแล้วก็เพื่อสุขภาพรูปร่างแบบอิหล่าพากินก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ จวดต่อไปที่นี่ อืม วันนี้เป็นกิโลดิพี่น้อง หนวดหมึกกรอบจ้ะ มันกรอบได้จ้ะแต่ว่ามันก็มีความหยาบของของหนวดหมึกอยู่ด้วยพี่น้องเด้อกรอบเวลาเราเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ ถามว่าเคี้ยวยากไหมเคี้ยวยากจ้ะเพราะว่ามันมีความเหนียวของมันอยู่ อืม กรอบ แต่มีความเหนียวนะคะ อืม มันจะแตกต่างจากเอ่อ หนวดหมึกกล้วยนะคะ หนวดหมึกกล้วยหมึกกระดองเนี่ยจะบ่หยาบจะกรอบ พอดี เฮ้ย น้ำลายข่อยแตกพี่น้อง อืม อืม ไข่ อืม อืม คือไข่ปูไข่ดองมันจะมีความ ความมัน ความหวานของมันนะพี่น้อง หม่องไข่แดงๆมันอะแดงๆส้มๆอะ มันจะมันและหวาน อืม ลูกสาว เหลือเมืองเฮาก็เหลือตนนะพี่น้อง อืม คุยหลายบ่ได้จะแสบท้อง เพราะมันเผ็ดมาก อืม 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 แถมแห้งพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกิน อืม อืม กระหล่ำจ้ะ อื้อหือ นับด้วยกัน อืม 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 น้ำลายแตก อืม อืม แซ่บพี่น้อง เต็มที่แล้วจ้ะเนี่ยทะเล ซีฟู้ดรวมนะพี่น้องเนาะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบข้นๆออกสามรสนะพี่น้องนะแซ่บถึกอกถึกใจคักขนาดได้พี่น้องเด้อเอาก่อนที่จะจากกันไปนะพี่น้องสำหรับใครที่ อยากจะลองฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะ กาแฟ บี เซเว่น ที่ล่ะดื่มเป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าช่วยในเรื่องของเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเป็นเบาหวานนะคะ สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้ด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีไปทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะผู้ใดที่แบบว่าอยากจะลองโปรชุดใหญ่นะคะเป็นลูกค้าประจำนะคะส่วนใหญ่จะสั่งอ่าเป็นกิฟต์เซ็ตกล่องเขียวตัวนี้นะคะซื้อสี่แถมสองนะคะห้าสิบห้าซองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจนะคะที่อยากจะลองฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างแบบแบบพากินก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะสำหรับคลิปนี้หล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า